เอาเนี่ยตกลงถ้าแปลว่าอย่างนี้แปลว่ายังไงถอยหรือไม่ถอย
ไม่ถอยค่ะ
ไม่รู้นะ
ล่ารายชื่อสนับสนุนคุณกิติรัตน์เลย
อืมอืมอ่ะเขานัดกันอีกทีวันที่เท่าไหร่สิบเอ็ด
เอ่อสิบเอ็ด ค่ะ
สิบเอ็ดพฤศจิกายน อ่ะว่ากันต่ออีกนี่จะว่าจะไม่พูดถึงดิไอคอนแล้วก็เอาสักหน่อยหนึ่งยังสนใจอยู่ไหมเนี่ย หลังจากก่อนหน้าเนี่ยฟาดไปทุกวงการเลย เอาเป็นเรื่องนี้ก่อนท่านผู้ชม นักการเมืองสอเสือ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสอบรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ค่ะ
เมื่อวานนี้ส่งผู้การปปปกับคณะพนักงานสอบสวนเข้าไปสอบบอสพอล เอาไปสอบปากคำเกี่ยวกับกรณี นักร้องที่ไปรีดไถ เจ็ดอะไรนะเท่าไหร่นะจำไม่ได้นักร้องผู้หญิงอ่ะ
คุณกฤษอนงค์
อ่าและอันนี้เนี่ยทนายมาแจ้งความแล้ว
ค่ะ
รีดทรัพย์
ค่ะ
อ่าแปลเป็นภาษากฎหมายคือรีดเอาทรัพย์ แปลเป็นภาษาชาวบ้านคือรีดไถ
อืม
แล้วก็มีการสอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคุณเอกภพอ่ะ
เรื่องพาพยานเท็จมาพบ
อันนี้ข้อหาเรื่องหมิ่นประมาทกับพรบคอม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีใครอีกนะนักร้อง
เอ่อ
อ่าไม่ใช่ทนายดัง
ทนายที่ว่า เอ่อ เอาเงินมาแล้วจะแลกกับการไม่พาผู้เสียหายมาร้องเรียน
อ่าประเด็นนี้เนี่ย ที่ทนายดังเคยบอกว่าพอเขาโทรมาหา
โทรมาหาในรายการ
แต่ตำรวจสอบสวนกลางจรูญเกียรติบอกมันมีข้อมูลว่าโทรจากสำนักงานไปหาพอก่อน
อืม
แล้วพอถึงโทรกลับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นมาเกิดจากสำนักงาน
ค่ะ
ทนายความ
โทรไปก่อน
กำลังไปไล่อยู่ว่าเป็นใคร
อืม ค่ะ
แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านผู้ชม ประเด็นเรื่องนักการเมืองสอเสือ การโอนจากบอสพอล ไปถึงแม่ของนักการเมืองสอเสืออดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเป็นเงินจำนวน หกถึงเจ็ด แสน จากการสอบปากคำ ที่อ้างว่าเป็นเงินทำบุญ ประเด็นนี้ผมก็จะว่าตัวบอสพอลไม่ติดใจนะ เพราะตั้งแต่ก่อนจะเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำก็บอกไม่ติดใจกราบขอโทษเลย
ค่ะ กราบขอโทษโพสต์เฟซบุ๊กจำได้แล้วโพสต์แป๊บหนึ่งก็ลบอะค่ะ
จำได้ไหมที่โพสต์อ่ะ เออที่กราบขอโทษแต่ดันบอกมาเลยนักการเมืองอะไรที่ว่านั้นเลยรู้กันเลย
ตอนแรกเขายังสอเสืออยู่
เออใช่ไหม
ค่ะ
เออตอนนี้มันสำคัญตรงนี้ ท่านบอกว่าอย่างนี้ ไอ้ที่อ้างว่าโอนไปเข้าบัญชีแม่นักการเมืองสอเสือเป็นเงินทำบุญ มันเข้าบัญชีแม่นักการเมืองสอเสือไม่กี่นาที ก็ถูกโอนไปยังบุคคลใกล้ชิดของนักการเมืองสอเสือซึ่งตรงนี้ ยังเป็นที่น่าสงสัยของตำรวจ
ก็เดี๋ยวจะเรียกตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำรวมถึงแม่ของนักการเมืองสอเสือ
อืม อ่ะ ท่านผู้ชมฟังดูสักหน่อย
ในส่วนของเราเนี่ยก็ ส่งไปสอบซ้ำแล้วนะครับก็ปรากฏว่าสอบทั้งบอสพอลแล้วก็โค้ชแลบ ไม่มีการไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียกเงินนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบไปเรียกเงินไม่มีใครกล้านะครับ เราทำงานเพื่อองค์กรและเพื่อชื่อเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตลก็ลงมาดูเรื่องนี้ท่านผู้การก็ลงมาดูเรื่องนี้ไม่มีใครกล้าออกนอกแถวแล้วครับ
ในส่วนของนักร้องสอเสือ
ครับก็ก็ตรวจสอบแล้วเจอไปหกหกแสนเศษนะถึงเจ็ดแสนแล้วกำลังต่อ ตรวจสอบตรวจสอบอีกลึกลงไปอีกว่าจะมีมากมากน้อยเพียงใดนะครับก็รอเดี๋ยวนะครับกำลังกำลังให้ยอดเป็นนิ่งๆก่อนว่าเท่าไหร่ก็อ้างว่าเป็นเงินทำบุญนะครับแต่ยอดเงินบรรยอดเนี่ย มีการโอนให้แม่เสร็จ ไม่เกินสอง สองนาทีหรือสามนาทีก็โอนให้นะครับมีการมีเส้นเส้นเงินโอนเข้ามาอยู่ที่ที่ที่นี่ไม่มีแบ็คนะครับมีแต่เรื่องของกฎหมายที่อยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันนะไม่มีแบ็คนะครับถ้าถ้าผิดก็ว่าไปตาม ตามข้อเท็จจริงนะครับ
ท่านผู้ชม ขณะที่ทนายเมื่อวานนี้คิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายจริงไหม ไม่มีออเดอร์เพิ่มเติมเพราะบอสพอลถูกสอบอยู่เมื่อวานใช่ไหม แต่บอกว่าทนายหยุดพูดได้แล้ว คล้ายๆกับว่าเอาเวลาไปเตรียมคำสู้คดี
เตรียมทำคด
คือเขาต้องเตรียมคำให้การ
ี ใช่
เป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ
และได้รับว่าความให้ตั้งสิบเอ็ดคนเป็นอย่างน้อย และยังเป็นหัวหน้าทีมอีกใช่ไหม
ค่ะ
และยังมีประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องอ่ะ ท่านผู้ชม จากนี้อาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย บอสพอรู้แล้วเรื่อง ดี เอส ไอ จะแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ และเป็นหน้าที่ของผมในการสู้คดี พยาน สองร้อย สองพันสี่ร้อย คนเตรียมแล้ว
เตรียมแล้วค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแชร์ลูกโซ่ หรือพรกการกู้ยืมเงินอเมริกันฉ้อโกงประชาชน
ที่ ดี เอส ไอ ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ไว้ไปทำบัญชีพยานมาจะให้การประเด็นไหนยังไง บางทีก็ต้องดูว่าจะสอบมากขนาดนั้นเนี่ยมันจะประวิงเวลาไหมประวิงคดีหรือเปล่า ยืนยัน
ต้องสอบทุกคนต้องให้ความเป็นธรรม ตอนนี้ผู้ต้องหาเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขา
ถ้าไม่สอบเนี่ยมีธงในใจไหม
เออ เว้นแต่ ดี เอส ไอ จะมีธงในใจนั่นน่ะถึงจะสอบไม่ครบ
อ้าว
เราเองก็มีการสั่งการให้มาดำเนินการเรื่องอะไรอีกบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับตอนนี้ตอนนี้เราอยู่กันแบบเงียบๆก่อนดีกว่า
อืม
ครับ
เพราะอะไรยังไงคะ
ฮะ
อยู่แบบเงียบ
มันมีเรื่องอื่นมาแล้วเรื่องคดีเดี๋ยวคนควรควรจะเงียบได้แล้วถึงเวลาผมก็อาจจะพูดในที่นี้ว่าอาจจะพูดผมจะพูดการสัมภาษณ์ครั้งนี้จะอาจเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วแต่มาอีกทีนึงก็คือก็คืออาจจะน้อยลงกว่าเดิมเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่หรอกผมทำงานผมไม่ได้ทำงานเลยเดี๋ยวเข้านี่มาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์เสร็จเข้าไปเยี่ยมเยี่ยมต่อแล้วก็ออกมาสัมภาษณ์อีก
ๆอืม
งานไม่เดินสักอย่าง
ตอนนี้เขาดีไซน์เขามาแจ้งข้อกล่าวหา
ยังครับยังครับ
แชร์ลูกโซ่ยัง
ยังครับ
ประสานมายังคะ
ยังไม่ประสานเลย
ทางบอสพอทราบยังครับว่าแบบ ดี เอส ไอ จะเตรียมแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่
ทราบแล้วครับทราบเลยครับก็เต็มสู้คดีครับไม่ได้กังวลไม่ได้กังวลเออไม่ได้ฝากสื่อสารเป็นพิเศษเป็นเป็นหน้าเขาบอกเป็นหน้าที่ผมเลยผมจะจะจะสู้คดียังไงผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเตรียมพยานมาแล้วประมาณ สองพันสี่ร้อย ตอนนี้ยืนยันตัวตนแบบมีบัตรประชาชนอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด คนผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งคนเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ผู้เชี่ยวชาญที่ว่าก็คือเป็น big surprise เลยไหมครับ
big surprise พอสมควรคือก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายกฎหมายพระราชกำหนดให้กู้เงินพิการการช่วยประชาชนเนาะทำเรื่องแชร์ลูกโซ่มาหลายเรื่องแล้วครับผมมีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเป็นอย่างดีทำมาแล้วสิบกว่าปีมีผลครับก็จะเป็นการให้ความรู้ให้ความรู้หรือให้แง่คิดทางกฎหมายที่มีประโยชน์ต่อคดีแล้วก็ทำให้ทางทางดีเอสไอน่าจะเห็นอีกมุมหนึ่งที่มันไม่ใช่ที่เขาเข้าใจและกล่าวหาเราผมว่าท่านจำเป็นต้องสอบทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวคดีมันล่าช้าผู้เสียหายเสียเสียประโยชน์ถ้าคดีไม่เรียบร้อยคดีไม่ได้ความเป็นธรรมผู้ต้องหาก็เสียประโยชน์เหมือนกันเพราะว่านี่คือชีวิตของคนทั้งชีวิตเขาแพ้คดีเขาติดคุกเลยนะเขาเสียอิสรภาพเลยนะซึ่งซึ่งตอนเนี้ยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไหมก็เป็นผู้บริสุทธิ์เว้นแต่ทาง ดี เอส ไอ จะมองว่าโอเคไอ้ผู้ไอ้คนเนี้ยมีธงในใจแล้วว่าจะเอามันเออถ้าอย่างเงี้ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมมั่นใจว่าทาง ดี เอส ไอ คงจะไม่มองขนาดนั้นคงจะมีความเป็นกลางและความเป็นธรรมสูงเพราะงั้นพยานทุกคนที่เรานำเสนอท่านต้องสืบทุกคนต้องสอบทุกคนจะบอกว่าไปปิดปากว่าเอ้ยสอบแค่เนี้ยปิดปากแล้วส่งอัยการเลยก็มันก็ไม่จบข่มขู่อะไรแล้วผมเอาพยานของตัวเองเข้าสืบเอางี้คดีง่ายๆคดีคนเตะหมาคดีคน คนยิงหมาคุณยังเอาพยานทั้งสองฝั่งเลยแต่พอเป็นเป็นคดีดิไอคอนคดีที่มันมีความสำคัญโหถ้าแพ้คดีติดคุกยาวนะธุรกิจ พังหมดเลยนะคุณก็ต้องฟังให้ความเป็นธรรมกับฝั่งเราเหมือนกันคดีความโอเคความยุติธรรมต้องเป็นไปเป็นเป็นไปโดยความรวดเร็วแต่ความรวดเร็วแบบชุ่ยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรมี
อ๋อนี่ท่านผู้ชม